สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมกับช่อง K Kim Channel นะครับผม วันนี้ก็ได้ผ่านมาทางหนองบัวลำภูแล้วครับ ผมก็เลยจะแวะมาไหว้พระสักหน่อยครับ ที่ ที่พักสงฆ์ภูหินกองนะครับ ผมหรือว่าภูคำไก่นะครับ ผมตอนนี้เรามาถึงทางเข้าวัดแล้วครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลยครับ อ่าวัดตรงนี้ก็จะมองเห็นเจดีย์อยู่ไกลๆเลยนะครับ ผมเพราะว่าตั้งอยู่บนภูเขาเหมือนกันครับ ผม อันที่จริงแล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับผม คลิปที่แล้ว แวะมาไหว้พระได้ครับผม